การสร้างรูปภาพนะคะด้วย AI Image ใน Edcafe ขั้นตอนก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ประกอบการอบรมนะคะ แล้วมาที่เมนูหมายเลข 4 และเลื่อนลงมาที่กิจกรรมที่ 3 การสร้างสื่อประเภทต่างๆนะคะ เสร็จแล้วให้คลิกที่สื่อ 6 ประเภท เลื่อนไปเลือกที่ AI Image ในนี้นะคะจะมีตัวอย่าง prompt นะคะเพื่อให้ฝึกปฏิบัติในการสร้างรูปภาพ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีตัวอย่าง Cute Cat แล้วก็มีตัวอย่าง prompt 10 Fun and Popular Animal อันนี้จะเป็น prompt สำเร็จรูปนะคะ จริงๆ เวลาอาจจะคุณครูจะไปประยุกต์ใช้ก็คืออาจจะไปสร้างรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับสื่อการสอนของเรานะคะ อันนี้จะเป็นการสาธิตการสร้างเมื่อเรามาที่นี่เสร็จนะคะ จะมี prompt ไว้ให้ ขั้นถัดไปนะคะ เปิด edcafe AI ขึ้นมานะคะ เราก็ login mail นะคะ login mail เสร็จ แล้วก็พิมพ์ edcafe AI ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ เราก็คลิก login ก็จะเข้าสู่ระบบนะคะ ตามที่เราลงทะเบียนใช้งานไว้ วิธีสร้างนะคะ เราจะไปที่ Create New Create New เสร็จแล้วสื่อ Learning Material นะคะ จะอยู่เราเลื่อนหานะคะ ก็จะให้มาที่ AI Image เมื่อมาที่ AI Image ก็จะเจอหน้าจอนะคะ Create AI Image on your prompt นะคะ จริงๆ ถ้าเราอยากจะ test ไอเดีย ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็จะมีไอเดียขึ้นมาให้เรา test ด้วยเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไม่ใช้ไอเดีย แต่เราจะใช้ prompt ที่เราเตรียมไว้ ก็กลับมาที่เว็บของเราที่เตรียมไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้าง cat เอาตัวอย่างในนี้ก็จะมีอยู่ 10เป็น cute cat ของประเทศต่างๆนะคะ ก็อันนี้กีมาเอาอันที่ 10 นะคะ ก็ Copy นี่เลยนะคะ Copy Ctrl C คือ prompt สร้างรูปภาพนะคะ ไปแล้วก็กลับมาที่วาง Ctrl V วาง prompt เลยนะคะ เมื่อวาง prompt เสร็จเราก็จะมาเลือกประเภทของรูปภาพ มีให้เลือกอยู่ 2 4 6 8 มีอยู่ 10 ประเภทนะคะ Photographic Digital Paint เดี๋ยวอันนี้เราจะขอเลือกเป็น 3D โมเดลก็เลือก 3D โมเดลนะคะ วาง prompt เลือกประเภท Generate เลยค่ะ ก็ จะ generate ให้ตามคำสั่งนะคะ ตามคำสั่งของเรา ปกติเวลาเราไปเขียน prompt เราก็จะเขียนว่า prompt อะไรทำอะไรที่ไหนนะคะ นี่เป็นแมว สิงคโปร์ <laughs> อะไรนี่ Singaporean เป็นแมว ตามนี้นะคะ แมวก็จะออกมาเป็นแมวใส่ชุดประเทศต่างๆ แบบ 3D นะคะ เขาจะ gen ออกมาให้เรา2รูป เมื่อเราได้เสร็จ สมมติว่าเราชอบแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ back แล้วเราก็ไป gen ใหม่นะคะแมวไม่เอา ดูแล้วไม่เอาขอเปลี่ยน ยังไม่ save ได้ไหม เดี๋ยวเราไปก๊อปอีก อินโดนีเซีย Ctrl C นะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ ลองเปลี่ยน เราวางเลยนะคะ วาง prompt แล้วก็ generate image อุ้ยลืม เราเลือก เรายังเลือก 3D อยู่นะคะ เลือก 3D ก็จะสร้าง อุ้ยน่ารัก อันนี้เป็นแมวใส่ชุดของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราจะไปใช้งานจริงๆ เราคลิกตรงนี้ก็ดาวน์โหลดออกไปนะคะ ดาวน์โหลดออกไปได้ ดาวน์โหลดออกไปได้ โอเค สมมุติเราดาวน์โหลด เราจะดาวน์โหลดออกมา ก็รูปที่1 อันนี้คือรูปที่2นะคะ โอเค นี่คือเสร็จแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะเซฟไว้นะคะ ก็ไปที่เซฟแล้วก็ test image test AI image 1 test AI image ตั้งชื่อนะคะ เก็บไว้ที่ไหน นี้เก็บไว้ที่ PLC-Network เราจะเอาไปแชร์ให้เพื่อนไหม ถ้าแชร์ก็เป็น Public นะคะ แล้วก็เซฟ ก็จะได้เซฟนี่มานะคะ เสร็จแล้วหรือจะเอาไปส่งการบ้านนะคะ ก็ไปที่แชร์ แล้วก็ Copy ลิงก์นี้นะคะ เอาไปส่งในฟอร์มนะคะ ก็พอ Copy link สมมติเราส่งไปให้เพื่อนนะคะ Ctrl V วาง อันนี้เป็นสมมติเพื่อนก็จะมาที่รูปนี้เลยนะคะ เพื่อนก็จะเอารูปนี้ไปใช้งานได้หรือเป็นการแชร์นะคะ โอเค นี่ก็เป็นการสร้างนะคะ เป็นการสร้างรูปภาพด้วย AI Image ใน Edcafe นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองสร้างดูนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ในการสร้างรูปภาพใน Edcafe นะคะ ก็ไปที่ Create เลือก AI Image เราจะพิมพ์ใส่ไปเลยนะคะ สมมุติเราจะบอกว่านักเรียนนั่งในห้องคอมพิวเตอร์ อันนี้คือพิมพ์ใส่ไปเลยนะคะ แล้วเราจะเลือกเป็น Photographic แล้วก็เลือก Generate หลักการก็คือ 1 พิมพ์ใส่เข้าไปเลย 2 เราอาจจะมี prompt ใช่ไหมคะ เรามี prompt สำเร็จรูป เราก็เอามาสั่งให้ AI ได้นะคะตัวอย่างนี่เป็นแบบ photographic ใช่ไหมคะ นักเรียนนั่งในห้องคอมพิวเตอร์ก็จะได้ประมาณนี้นะคะถ้าเราจะนำไปใช้เราก็ไปที่ Save นะคะ แล้วก็ตั้งชื่ออันนี้เป็น Test AI Image 2 เอาไว้ที่ไหนนะคะ เลือก Library เป็น Public นะคะ เราจะแชร์ เพราะว่าเราเอาไปแชร์ให้เพื่อนหรือเอามาส่งงานด้วยนะคะ Save ก็จะได้ลิงก์จะได้เมนูนี้มามีแชร์กับ Edit นะคะ ถ้า Edit ก็คือเข้าไปแก้ไข prompt นะคะ แก้ไข prompt แชร์นะคะ คลิกที่แชร์เอาสามารถที่เอาไปแชร์ในโซเชียลได้นะคะ แล้วก็ Copy Link และนำลิงก์นี้ไปส่งในแบบฟอร์มส่งงานนะคะ นี่ก็จะเป็นการสร้างรูปภาพด้วย AI Image ของ Edcafe AI นะคะ